พงษ์สร้อยสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากเขตสองท่านรองผู้ว่าการจังหวัดตากทั้งสองท่านท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอพบพระและนายอำเภอทุกอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หัวหน้าราชการทุกสังกัดกระทรวงนะครับซึ่งเราเพิ่งประชุมหัวหน้าส่วนราชการสัญจรที่โรงเรียนรวมไทยพัฒนาแล้วก็เดินทางมาร่วมงานแห่งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด และก็อำเภอพบพระท่านสมาชิกนะครับสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอพบพระท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากพื้นที่อำเภอพบพระและอำเภออื่นที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานนะครับสมาคมผู้ปลูกอะโวคาโดพี่น้องเกษตรกรท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ท่านแขกผู้เกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับวันนี้